ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซนติเมตร30ลกเมตรทุกเหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและร้านป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากที่น ด้วยกล้อง C C D ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้พร้อมมีไฟสัญลักษณ์ L E D ของหัวตัดและโจุกเชืองมาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจาก่ีี่ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดตุกสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดกินเพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้านใ้าครื่ไป ใช้กับงานใดคัดฉลาดสินค้างานป้ายหน้าร้านง,งานตัดสติกเกอร์งานกราฟิกจิดรถงานรีดพิกันเฟรสนุกจิตร์เสื้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการเริเร่มการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำทีเน็เริ้นใหม่ล่าสุดครับ